สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมา ยามมองอยู่แม่น้ำโขงจ้ะพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้โห ยังมืดอยู่ค่ะพี่น้อง ฟ้ามืดอยู่ เป็นแต่ฝนตกอยู่ค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงขนาดเลย เย็นเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง พ่อยามมองจะได้ปลาบ่พี่น้อง เขาเจ้าใส่มองเต็มพี่น้อง ทั้งไหลมองเหือ ทั้งขี่เหือ ทั้งยาง พาพี่น้องมายามมองอยู่แม่น้ำโขง บรรยากาศ บรรยากาศ ยามเช้า ได้อยู่ค่ะพี่น้อง มันไปถืออยู่ช่วงลม ปลาจ้ะพี่น้องยังดิ้นอยู่ ถือสดๆเลยจ้ะพี่น้อง จับดีๆ อีเหี้ย ลูกสดๆเลย บ่ต้องกู้เด้อพ่อ ใส่ไว้นี่ <laughs> ถือใหม่ๆเนี่ยยังดิ้นอยู่ ยังบ่ตาย มันเป็นหาดพี่น้อง มันเป็น แซนหาดวันนี้ตอนนี้น้ำมันขึ้น หาดตรงที่คุณแม่พาน้องดาลงมาเล่นน้ำ ตอนนี้มันนั่นน้ำขึ้นมากพี่น้อง น้ำของมาก จังสิละพี่น้อง มาใส่ถิ่มไว้พอได้อยากได้กิน แม่น้ำของ เขาเจ้า ได้ผู้ละสิบโลสาวโลผู้ละพี่น้อง เขาเจ้าขี่เหือไหลหมาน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 นั่นน่ะถืออยู่ อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังนี่ ปลาตะเพียนปลาปากพี่น้อง คือค้อนบ่ โอ้ มุนหมดละ คันบ่
แก้ขาวกับสลิด มันซึ่ง กับบังเกีย ปลา ในนอก
ข้างนอกนะปลาปากใหญ่ เขาเจ้ายามออกอัน นั่นอยู่ ถืกแท้ถืกว่าพุ่นล่ะ
ถือเบิดมือปลาเงา
ถืกใหม่ๆเลยพี่น้องยังดิ้นดาวๆอยู่ยังบ่ได้นั่น ตาย เฮ็ดปลาแดกแซ่บคือหยังเดะนี่ ได้เป็นสิบโลซาวโลเฮ็ดปลาแดกไว้ กิน
พอเอาของงานมาปี คนไล่ไป ที่นอนก็เปียกแล้ว
ครึ้มมาอีกแล้วพี่น้องครึ้มมาอีกแล้วฟ้าฝนอากาศเฮาครึ้มมาอีกแล้ว มื้อนี้ก็ทรงเป็นตาตกอยู่ดอกพี่น้อง ฝน มีฮอดปลาเข็งบัดนี้ ใส่ไว้แล้วมื้อแลงมาสั่นเอาโลดมาสั่นเดี๋ยวมันก็ถืกอีกจักหน่อยเพราะว่าน้ำมันนี่แล้วมันขึ้นมาปลามื้อแลงมายามเดี๋ยวสิมีคนมาใส่แทนปลามันสิเข้ามาบุ้งนี่เนี่ยแซนปลาคอปลาขึ้นมาวันนั้นเราค่อยหยับขึ้นมาน้อยหนึ่งอะถ้าว่ามันสิเลิกถืกเรื่อยๆจ้ะพี่น้องได้โตอาวใหญ่อยู่แต่ถ้ามีมองน้อยกว่านี้ก็สิถือเนาะรุ่นน้อยเนาะแต่โตอ้วนมีแต่ตัวอ้วนอ้วนบรรยากาศเย็นสบายพี่น้องฟ้ามืดฝนสิตกปลาขึ้นแท้ขึ้นมาสะออนเพิ่นได้ปลากันพี่น้องแต่สะอ่อนเด้อพุ่นน่ะโอ้ยไปซะเนาะพ่อมันเกาะแต่นั่นซื่อๆมองขาดก็เพียงพอว่าซั่น <laughs> พู้นภูอามพู้นขาวจั๊วะเลยพี่น้องพู้นติดไปเบิดเลยพี่น้องแต่สะออนมากเลยอันนี้ได้หลายแล้ว จ้าพี่น้องยามเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่าคุณพ่อไล่มองกลับคืนก็ถืออีกแล้วจ้ะพี่น้อง ด่างก้อนนี่ก็คุณแม่ย่างมาก็เห็นสองสามตัวแล้วพี่น้อง อ่ะเรามาเบิ่งปลากันเลย ว่าได้หลายได้หน่อยส่ำใด เบิ่งพี่น้อง ปลาขนาดมองขาดที่นี่จ้ะพี่น้องเออพูดอะ เบิ่ง โอ้หนักบ่แม่นสี่โลหมดนี่พี่น้อง บ่ฮอดก็ยังหน่อยเนาะพูดอะ หนักคัก ประมาณสามโลบ่สามโลกว่าสี่โลพู้นแหละ สามโลสี่โลพู้นแหละ มันหนักแหมสามประมาณสามโลพี่น้อง คุณพ่อ โอ้ย เอาไปลุ้นกันตอนอยู่บ้านเด้อพี่น้องคุณแม่สิไปเทอยู่บ้านให้เบิ่ง ว่ามันสิได้หลายส่ำใดสิไปชั่งเบิ่งว่ามันได้จักโลพี่น้อง ฟ้ามืดฝนจะตก เสียงเรือเขาเจ้าพี่น้อง เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นไหลมองปลาเพิ่นถูก ปลาขึ้นพี่น้อง เป็นตาม่วนนำเพิ่นอยู่ เอา อากาศเย็นเย็น หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนตกแรงคักพี่น้อง อ่าไปชมกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องแม่จะไปเทปลาให้เบิ่งจ้า <laughs> ขึ้นมา ฮอดบ้านแล้วพี่น้องมามาชมปลากันบัดนี้ ได้หลายบ่ ได้ปลานิลตัวหนึ่ง โอ้ได้กะละมังหนึ่งพอดี สุดยอดเลยพี่น้องขนาดมองขาดเด้อนี่เด้อพี่น้อง ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่